AGENT อีกหนึ่งอาชีพที่เข้าง่ายแต่อยู่ยากค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับยุ้ยคุยครบเครื่องเรื่องอสังหานะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องอาชีพ AGENT หรือว่าอาชีพนายหน้าในวงการอสังหาค่ะ เนื่องจากว่ามีหลาย ๆ คนนะคะที่ช่วงนี้นะคะ วิกฤตของโควิดต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องของการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังมีคนนะคะที่ต้องการอสังหาริมทรัพย์อยู่เหมือนกัน แล้วก็มีคนที่ inbox เข้ามาถามนะคะ แล้วเข้ามาพูดคุยกับยุ้ยว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะหา AGENT ไหม หรือว่าเราควรจะดีลตรงไปกับทางโครงการดี คุณยุ้ยคะ AGENT เนี่ยมีประโยชน์อย่างไร AGENT เนี่ยดีๆเนี่ยเขาเลือกยังไง เพราะมีบางคนที่บอกว่าโอ้ AGENT เนี่ยบางทีก็แบบว่าบางคนก็หลอกหรือบางคนก็เจอประสบการณ์ที่ไม่ดีมานะคะสำหรับคนที่อยากกำลังจะหาบ้านหรือคอนโดนะคะ ที่เข้ามาปรึกษายุ้ยแล้วก็บอกว่าพี่ยุ้ยขอ AGENT ที่น่ารักน่ารักหน่อยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ AGENT ต่างกับเซลล์อย่างไรนะคะพี่ยุ้ยก็จะบอกหลายๆคนค่ะว่าถ้าเราไปที่โครงการเราก็จะเจอเซลล์ของโครงการถูกไหมคะเซลล์ของโครงการก็จะให้ข้อมูลในแต่ละโครงการนั้นๆว่าห้องเป็นแบบนี้ที่นี่เป็นยังไงนะคะ ส่วน AGENT เนี่ย AGENT หน้าที่ของ AGENT คือ 1 ค่ะ AGENT จะมีซับหลายที่นะคะเขาจะมีซับให้เราเลือกเยอะ สมมุติว่าเราอยากจะไปดูตึกนี้ แต่ว่าซับที่ราคาใกล้เคียงกันแต่ดีกว่าอีกตึกหนึ่งเขาอาจจะมีมาให้เราเลือกนะคะ ข้อแรกคือข้อดีของ AGENT นะคะก็คือเขามีซับให้เราเลือกเยอะค่ะ ส่วนข้อที่2ค่ะก็คือ AGENT เนี่ยจะมีข้อมูลเปรียบเทียบเยอะค่ะ เนื่องจากว่าถ้าพูดถึงเซลล์ทั่วไปนะตามโครงการเขาก็จะมีข้อมูลในโครงการนั้นๆค่ะ แต่ว่า AGENT เนี่ยจะมีข้อมูลหลายๆโครงการ บางทีนะคะ อย่างที่ยุ้ยเองเนี่ยถ้ายุ้ยจะหาข้อมูลในตึกต่างๆ บางทียังต้องอาศัย AGENT ค่ะ เพราะว่าน้องๆที่เป็น AGENT ค่ะ เขาจะแนะนำได้เลยว่าพี่ยุ้ยตึกนี้นะ ต่อตารางเมตรราคาเท่านี้ ตึกนี้เทียบตารางเท่านี้ ตึกนี้ให้อะไรมากกว่า ตึกนี้ดีกว่า ตึกนี้ทำเลดีกว่า ข้อมูลแบบนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคหรือคนที่จะซื้ออสังหาเนี่ยควรที่จะรู้ไว้ค่ะ เพราะว่าเราจะได้เลือกสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดนะคะ ถ้าเราใช้บริการ AGENT AGENT จะให้บริการที่ ไม่อยากเรียกว่าดีกว่า แต่ AGENT เขาจะให้บริการที่ดี เนื่องจากว่าเวลาเราเนี่ยเป็นลูกค้าของ AGENT AGENT ก็มักจะพาเราค่ะ คือเขาไม่ได้ขับรถพาเรา แต่ว่าเขาจะพาเราไปดูทุกส่วน ไปดูตึกนี้ได้ ซึ่งบางทีเนี่ยเราอยากจะไปดูอีกตึกหนึ่งเราไม่สามารถเข้าไปได้ แต่ว่า AGENT สามารถเข้าไปได้ AGENT เขาจะให้บริการเราในการที่จะนอกจากให้ข้อมูลแล้วยังเป็นการแบบว่านำไปในสิ่งที่เขาจะสามารถแนะนำได้นำไปในสิ่งที่เขาสามารถที่จะขายของได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนที่มาคุยกับยุ้ยหรือว่าอยากจะได้อสังหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาเพื่อการลงทุนหรืออสังหาเพื่อการอยู่เองเนี่ย ยุ้ยจะแนะนำให้ใช้ AGENT มากกว่าค่ะ นี่คือข้อดีของ AGENT นะคะ และอย่างหนึ่งค่ะ อยากจะบอกว่าหลาย ๆ คนก็บอกว่าพี่ยุ้ยถ้าหนูอยากมาทำ AGENT หนูต้องทำอย่างไรนะคะ จริง ๆ เนี่ย AGENT เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่ หลาย ๆ คนก็คิดว่าเป็นอาชีพที่ง่ายเป็นง่าย แค่มีเพื่อนฝากขายบ้านกับเรา เราขายได้ก็เป็น AGENT ได้แล้ว จริง ๆ เนี่ยมันดูเหมือนง่าย แต่ว่ามันมีวิธีการแล้วกลยุทธ์ต่างๆ ในการที่ AGENT จะต้องใช้อีกเยอะแยะมากมายที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ หลาย ๆ คนที่บอกว่าอยากจะมาเป็น AGENT เพราะอะไรคะ เพราะว่า 1ทำงานที่ไหนก็ได้พี่ยุ้ยหนูอยากเป็น AGENT เพราะว่าทำงานที่ไหนก็ได้ แล้วก็ 2 ก็คือมีรายได้เพิ่มรายได้ดี รายได้เนี่ยสมมติว่า 1 ล้านบาท 3% ของ 1 ล้านก็คือ 30,000 ทำงานสมมติว่าขายคอนโดได้ 1 ล้าน เราก็ได้ 30,000 แล้วมากกว่าเงินเดือนอีก เพราะฉะนั้นเดือนนี้ขอขายแค่ 2 ตึก 2 ห้องนะคะห้องละล้านเอาง่ายๆเลยห้องละล้านก็ได้แล้ว 60,000 อะไรแบบนี้นี่คือรายได้ถือว่ารายได้ดี นี่คือเหตุหนึ่งที่คนนิยมมาทำเป็น AGENT และอีกอันหนึ่งค่ะ AGENT เนี่ยสามารถทำงานอื่นๆได้อีก เป็นอาชีพที่ 2 ได้ หมายความว่าอย่างตอนนี้นะคะยุ้ยเป็นพนักงานประจำนะคะแล้วก็อยากจะเรียนรู้เรื่อง AGENT เราก็ไปเรียนรู้เรื่อง AGENT แล้วเราก็เอา AGENT เป็นอีกหนึ่งอาชีพ เพื่อเป็นอาชีพเสริมอีกรายได้หนึ่งได้นะคะ นี่คือเหตุผลที่หลายๆคนค่ะ อยากที่จะเป็น AGENT จริงๆแล้วการเป็น AGENT ยากไหมคะพี่ยุ้ยการเป็น AGENT ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่าย แต่อาศัยวินัยแล้วก็ความอดทนค่ะ หลายๆคนนะคะที่เป็น AGENT เนี่ยก็มาคุยกับพี่ยุ้ยบอกว่าพี่ยุ้ยจริงๆแล้วอาชีพนี้ มันไม่ยากนะ แต่ว่ามันต้องใช้ความอดทน หมายความว่าการที่จะเป็น AGENT ได้เนี่ยมันต้องใช้เวลา เพราะว่าการที่เราจะไปเปิดประตูบ้านให้ลูกค้าดูหนึ่งหลัง ลูกค้าจะไม่เอา ห้องห้องหนึ่งเนี่ยเราอาจจะต้องพาลูกค้าไปดูถึง 10 คน อาจจะขายได้ 1 ครั้ง หรือเราจะพาลูกค้าคนเดียวเนี่ยไปดูตั้ง 10 ห้องกว่าจะขายได้ 1 ห้อง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคนที่ไม่อดทนหรือว่าอยู่ได้ไม่นาน แล้วก็ไม่มีเทคนิคต่างๆ ไม่ได้มีการเรียนรู้ ก็จะไม่สามารถอยู่ในอาชีพนี้ได้นะคะพี่ทราบมาอยู่ที่หนึ่งนะคะ เป็นคอร์สเกี่ยวกับ AGENT สอนเรื่อง AGENT แล้วได้ใบคุณวุฒิด้วยนะคะ นั่นก็คือ CISSA Agent House ค่ะ ซึ่ง CISSA Agent House เนี่ยเขาเป็น developer หนึ่งนะคะที่อยู่โซนภูเก็ตค่ะ ทีนี้กลยุทธ์ก็คือเขาคิดว่าจริงๆ แล้วการที่ AGENT จะดี มีคุณธรรม มีคุณภาพเนี่ยต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้ ทางซิซาก็เลยได้เปิดคอร์สสัมมนาคอร์สหนึ่งขึ้นมานะคะ ซึ่งใช้ระยะเวลาเรียนประมาณ 1-2 เดือน เรียนครั้งหนึ่งก็ใช้เวลา 3-4 ชั่วโมง คนที่มีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์ก็สามารถที่จะเรียนได้ แต่ในส่วนของ CissaAgentHouse เนี่ยนะคะพี่ก็ได้ดูข้อมูลมาในระดับหนึ่งก็พอจะทราบได้ว่า คนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของ AGENT แต่มีความอยากที่จะเป็น AGENT ก็สามารถเรียนได้ค่ะ เพราะว่าคอร์สนี้นะคะ ก็จะเป็นคอร์สที่ปูตั้งแต่พื้นฐานว่า AGENT ที่ดีควรทำอย่างไรนะคะ วิธีการทำงานของ AGENT ควรเป็นอย่างไร การดูแลลูกค้าควรทำอย่างไรนะคะ การเปรียบเทียบสินค้าต่างๆ ข้อมูลในเรื่องของการวิจัย การข้อมูลในเรื่องของตึกของสถิติต่างๆ เขาก็จะให้ข้อมูลตรงนี้ด้วย เพราะว่า AGENT จำเป็นที่จะต้องรู้ข้อมูลหลาย ๆ ตึกนะคะ เพื่อที่จะเปรียบเทียบค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ใครที่อยากจะเป็น AGENT ค่ะ สามารถเข้าไปคอร์สของ CISSA Agent House ได้นะคะ ตาม contact ที่ให้ไว้นี้นะคะ อย่าลืมค่ะว่า AGENT ที่ดีนั้นนะคะ ไม่ยากค่ะ แต่ว่าเราจะต้องมีความฝึกความอดทน เพื่อที่จะอยู่กับอาชีพ AGENT ให้ได้นานๆค่ะ